ไปรีดมาแล้วนะคะ เมื่อไปรีดมาแล้ว นะเราก็ตัดตะเข็บ ให้มันได้สักประมาณ 0.75 เซนเนาะ นะคะ อย่าลืมวัด กลางคอไว้ด้วยนะ แล้วเราก็ใช้คาร์บอนหรือชอล์กก็ได้นะคะ กลิ้งตามรอยไปเลย อย่าลืมว่าตรงนี้ต้องเสมอกันนะคะมันต้องไม่เยื้องกันนะหัวเนี่ยต้องเสมอกันนะคะ แล้วเราก็ กลิ้งตามรอยไปเลยใช้ชอล์กก็ได้ค่ะหรือว่าไม่ใช้ชอล์กจะกลิ้งก็ได้ค่ะกลิ้งตามรอยนี่เลยนะคะ นี่นะคะให้มันตามแนวนี้เลยนะ เราก็จะได้แล้ว เห็นไหมคะ ก็จะได้แล้วนะคะ เมื่อเรากลิ้งแบบนี้แล้วได้ปกพร้อมที่จะเข้ากับตัวเสื้อแล้ว เราก็หยิบตัวเสื้อมา ด้านถูกขึ้นนะคะ ด้านนี้คือเป็นด้านบนด้านถูกด้านนอกของเสื้อนะคะเอาขึ้นวางแบบนี้นะ
Red ค่ะ
ก็วางไป ขั้นแรกเราลองเช็คดูก่อนเนาะว่าคอเนี่ยมันได้ไหมโดยใช้กลางคอนะคะกลางคอปก กับกลางคอเสื้อ กับกลางตัวเสื้อ นะเช็คดูก่อนว่ามันได้ไหม โอเคมันได้นะ เราก็เริ่มเข้าปกกันนะคะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เรามาดูข้างซ้ายก่อนเนาะ ข้างนี้เป็นข้างขวานะคะข้างที่จะจบ ก่อนที่ เราจะเข้าทั้งหมดนะคะ เราควรจะมาล็อก ข้างนี้ไว้ก่อน ดูใกล้ๆ เราควรจะล็อกข้างนี้ไว้ก่อนใช้เข็มแหลมๆอันอย่างนี้นะคะหรือว่าจะใช้ไอ้เป็น อันนี้เป็นด้านขวาของเสื้อนะคะ แล้วก็ ก่อนที่เราจะเย็บทั้งหมดเนี่ยเรามาล็อกข้างนี้ไว้ก่อน นะ โดยที่หนูดูนะ ปลายด้านเนี้ย ส่วนมากเวลาเราเย็บเนี่ย ผ้าด้านบนเนี่ยมันจะไหลให้เลยออกไปจะทำให้ไม่สวยเพราะเวลาเราเข้าเสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้มันต้องตรงกันพอดี นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราวางครั้งแรกเลยเราที่เราจะล็อกเนี่ยเราควรจะให้ชิ้นล่างเนี่ย ชิ้นล่างที่เป็นตัวเสื้อนะคะ ยาวกว่าตัวปกสักประมาณ1เข็ม เนาะ1เข็มนิดเดียวนะคะประมาณ1เข็ม หนูก็ล็อกเข็มหมุดล็อกไว้ ประมาณ1เข็มนะแล้วเราก็มาจับเย็บนี่คือจะล็อกไว้ข้างหนึ่งก่อนนะคะแล้วก็มาจับเย็บ โดยที่ ประมาณสักนิ้วหนึ่งอะค่ะเย็บข้างนี้ประมาณสักนิ้วหนึ่งนะ ดูว่าตรงนี้มันเท่ากับรอย เราไหมเท่า นะ ปักเข็มไปเลยค่ะนิ้วนะ แล้วก็เย็บ อย่าลืมนะคะถอยตัวเสื้อลงมาประมาณสัก1เข็มนะ แล้วก็เย็บ อย่าให้มันกินปกบนนะคะอย่าให้มันกินตรงเคมีนะคะ เย็บไปเลย เนี่ยพอเย็บอย่างนี้ปั๊บเนี่ยผ้าข้างบนจะไหลมาแล้วมันจะเท่ากันพอดี อย่าเยอะนะคะ ประมาณ1เข็มอะค่ะ คือล็อกข้างนี้ไว้ก่อนเลย เห็นไหมคะเข้าแล้วมันต้องตรงกันพอดีนะมันจะไม่เยื้องกันปกก็จะไม่ยื่นออกมานะ ครั้งนี้เสร็จแล้วเนาะ ต่อมาเราก็จัดระเบียบคอโอ้ย โดยการจัดเอาเข็มหมุดปักไว้ที่ตรงกึ่งกลางคอก่อน นะคะตรงนี้เป็นกึ่งกลางคอใช่ไหมปกเราก็ทำเครื่องหมายไว้ที่ตัวเสื้อเราก็ทำเครื่องหมายไว้เป็นกึ่งกลางคอใช่ไหมเรากัดให้มันอยู่กึ่งกลางคอนะคะ กึ่งกลางคอแล้วเราก็มาดูว่านี่ แล้วก็กัดให้มันได้กึ่งกลางคอก่อน ก็กัดเลยเนาะ ใช้เข็มหมุดนี่แหละค่ะกัดเลย กัดเลย อย่าลืมว่าเราต้องเริ่ม แล้วก็กัดฝั่งนี้ ทีนี้เราก็มาดูฝั่งนี้เนาะ เห็นไหมคะเห็นนะคะ วิธีที่เราจะให้ตรงหัวมันเนี่ยเท่ากันนะเราก็ใช้วิธีนี้มันจะยากสักหน่อยส่วนมากมันมักจะ ดัน เราปักเข็มนะคะเห็นไหมคะปักเข็ม ตรงเข็มเนี่ยนะคะปักเข็มให้มันลงไปอยู่ในนี้ปักเข็มให้มันลงไปอยู่ในนี้นะคะ ปักเข็มให้มันลงไปอยู่ในนี้แล้วเราก็ใช้ไอเนี่ยค่ะ ช่วยประคองผ้าเนี่ยให้เข้าไปชนเข็ม นะคะให้เข้าไปชนเข็มนะแล้วก็ใช้ อันบนนี่ก็เหมือนกันให้เข้าไปชนเข็มนะคะต่างคนต่าง เสื้อก็ชนให้เข้าไปชนเข็มจักรนะคะแล้วก็ไอ้ปกเนี่ยเราก็ใช้ไอ้เหล็กเนี่ยค่ะช่วยให้มันเข้าไปชนเข็มเหมือนกันนะคะเข้าไปชนเข็มเหมือนกัน ให้เข้าไปชนเข็ม เข้าไปชนเข็มปั๊บแล้วก็เอาตีนผีลงเลยค่ะ ตีนผีลงเลยค่ะ ดึงได้นะคะดึงได้ไว้นะ ตีนผีลงดึงได้ไว้เอาเข็มนี้ออกมาดึงได้ไว้ค่ะแล้วก็เย็บระวังมันจะไปเย็บติดไอตัวเคมีนะคะ พอมันเย็บติดกันได้แล้วก็พยายามมาใช้เหล็กเนี่ยนะคะผลักเคมีชิ้นบนนี่ออกมาเพื่อมันจะได้เย็บง่ายเนาะ นี่เราก็เย็บได้แล้ว นี่เราก็เย็บได้แล้วค่ะ ตีนผีมันมักจะเพาะดันผ้าไหลมานะ เนี่ยใช้เนี่ยประคองเอาไว้นะคะ เย็บไป จนมาสุดนะ ก็เรียบร้อย เห็นไหม หัวตรงนี้มันต้องตรงกันพอดี เห็นไหมคะ มันจะต้องไม่เยื้องกันไม่เลยไม่อะไรตรงกันพอดี นี่ก็ได้อย่างนี้แล้วเสร็จแล้วเพื่อความเรียบร้อยเราก็ไปรีดสักหน่อยเนาะการความเย็บง่ายเนี้ยหนูก็ไปรีดใช้ตัวรีดรีดผลักตะเข็บนะคะเนี่ยตะเข็บคอนี่นะคะรีดผลักมันเข้าไปข้างในเนาะ พอรีดผลักมันเข้าไปข้างในเสร็จหนูก็ใช้เข็ม ตรงเนี้ย เข็มเนี่ยช่วยนะคะ เนี่ย ดันตรงหัวนี่เข้าไป เห็นไหม มันจะเท่ากันหนูเอาเข็มหมุดปักไว้ นี่หนูก็จะได้หัวมันแล้วเห็นไหมคะมาว่าข้างนี้ ก็เช่นกันเนาะ อันนี้ก็เช่นกันหนูก็ผลักตะเข็บมันเข้าไป นี่นะ เนาะเราไม่อย่าไปเริ่มที่มุมนี่นะคะจะเป็นปมไม่สวย ครูให้มาเริ่มที่ประมาณ หัวไหล่ นะคะ นะ วางมันลงไป ใช้เข็มหมุดกัดไว้ก็ได้ค่ะ อันนี้มันจะเป็นแนว ให้เส้นปกเนี้ยนะคะ มันลงไปอยู่ในแนวตะเข็บพอดี นะตะเข็บพอดี นะคะตะเข็บมันอยู่ตรงนี้ก็ให้มันอยู่เท่ากับตะเข็บพอดี นะเอาเข็มหมุดกัดไว้ค่ะ อันนี้มันจะเป็นแนวเย็บเราละ กัดไปให้รอบ นะ เริ่มจาก ตะเข็บไหล่ นะคะด้านขวานะด้านขวาของเสื้อ นะปักเข็มแล้วดึงได้อย่างนี้นะ แล้วก็เริ่มเย็บนะคะ กดผ้าช่วยไว้นะคะเพื่อไม่ให้ผ้ามันไหลไปตามตีนผีนะคะ กดผ้าช่วยไว้ พอจะมาถึงปลายเนี่ยมันก็จะไม่สวย อย่างนี้แล้วก็อย่าลืมเอาเข็มหมุดปักไว้นะแล้วก็ วนมาเลย เย็บริมนะคะปกเชิ้ต ไม่เอาตีนผีนะคะเย็บริม มาถึงตรงนี้ก็ เหมือนเดิม นี่ก็ได้ละ ก็หมุนนะอย่าเวลาหมุนอย่าลืมปักเข็มไว้นะคะ ปักเข็มแล้วก็หมุน นะ หมุนเสร็จก็ เย็บมาวนมาค่ะ วนมาหาจุดเริ่มต้นเนาะ พอมาชนกัน แล้วก็เลยไปสัก2-3 ฝีเข็มแล้วก็ย้ำนะคะ นี่ปกเชิ้ตเราก็จะเสร็จเรียบร้อย เห็นไหม
เลิศค่ะ
เรียบร้อย เห็นไหมคะ